แล้วค่อยถ่ายนะจะเสียดาย
สวัสดีครับ ตอนนี้KokkokNews อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ เห็นเจ๊น้อยมาหาเจ๊น้อยนะครับ มาหาน้องนัทเดี๋ยวเราจะไปคุยว่าเจ๊น้อยมาหาน้องนัทด้วยเหตุใดสวัสดีครับเจ๊น้อยครับ
ค่ะ ไกล ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
มาบอกน้องนัดว่าพี่จะไปกลับไปอยู่บ้านก่อนค่ะเดี๋ยวไปตั้งหลักก่อน
โอ
เดี๋ยว้ถ้ายังไงก็ค่อยโทรหากันอีกทีนึงค่ะค่อย
ครับ
เนี่ยเพราะว่าเราเคยอยู่ด้วยกันคุยกันเราก็ต้องมาบอกกันก่อน
มานี่มาใกล้ๆมาใกล้ๆไม่ยืนอยู่ไกลแท้
ค่ะ
มาลากันก็ยืนอยู่ไกลแท้เออครับเออ
มาลากันยืนยืนอยู่ไกลแท้
ค่ะ
เออก็มันเป็นเนาะหนูขอพูดหน่อยเนาะมันก็เป็นความการตัดสินใจของพี่น้อย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าหนูอ่ะก็ขออยู่ตรงนี้ขอยืนอยู่ตรงนี้
ค่ะค่ะดีแล้วล่ะ
นะหนูก็ขอยืนสู้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่า
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าหนูไม่มีที่ไปหนูมีที่ไปแต่ว่า ในจุดยืนของหนูก็คืออยู่ข้างลุงในเมื่อ
ค่ะ
ลุงจะเป็นยังไงหนูก็จะอยู่ข้างลุงใช่ไหมใช่ไม่
อยู่ข้างลุงเหมือนเดิมไปก็ยังคิดถึงเหมือนเดิมค่ะ
ใช่แต่ว่าหนูเนี่ยคือไม่ไม่ไม่ไปแล้วก็ไม่ทิ้งแล้วก็จะไม่หนูก็จะทนกับคำหนักแน่นที่คนอื่นพูดมาว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณจะอยู่ทำไมในเมื่อนะแต่หนูก็ไม่ฟังนะ
ค่ะ
แต่หนูก็เคารพในการตัดสินใจของพี่น้อยว่าพี่น้อยก็มีภาระมีครอบครัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะมีภาระมีครอบครัวนะคะ
ค่ะ
ที่ต้องไปเนาะที่ต้องอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
หนูก็ไม่ว่ากันเนาะ
ค่ะ
ทุกคนก็ต้องมีไอ้นั่นเนาะ
จ้ะ จ้ะพี่ก็ต้องไป
ใช่ใช่
หาเงินส่งให้ลูกเพราะว่าถ้าเราจะมารอตรงนี้มันมันก็ไม่ทันใช้นะคะ
ใช่ ใช่ ใช่
ครับ
แต่ว่า
ใช่
เพราะว่า
เราไปขายตามตลาดสดเหมือนเดิมก็พอได้วันละเช้าหนึ่งพันสองพันก็ยังดีกว่าไม่ได้
ใช่ ใช่ แล้วก็ให้ทุกคนเข้าใจพี่น้อยด้วยว่าเพราะเขามีครอบครัวเขา
ค่ะ ค่ะ
เรามี
มี
มี
ภาระ
เขามี
ภาระ
ครับมีภาระ
ภาระ
ค่ะ
ทางบ้านครับ
อย่างพี่นัทเนี่ยก็อยู่กับสองคนผัวเมียมันไม่มีภาระอะไรเราก็อยู่
ครับ
ค่ะ
ที่นี่ก็พอได้อยู่ได้กิน
ใช่
เราได้แค่ไหนเราก็แค่นั้นเราขอ
ค่ะ
ขอยืนอยู่ข้างลุงแค่นั้นนะ
ค่ะ
นะใครจะว่ายังไงแต่หนูใครจะปั่นจะป่วนหนูยังไงหนูก็ขอหนักแน่นนะและหนูก็ยังรักพี่น้อยและเคารพพี่น้อยเหมือนเดิมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าว่างๆก็มาเยี่ยมหนูเนาะ
ค่ะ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 
เนาะว่างๆเยี่ยมหนูกับพี่เพชรเพราะว่าหนูอยู่ตรงนี้หนูอยู่ที่อืมเนาะ
ก็มาเหมือนเดิมละค่ะเพราะว่าบอกปู่ย่าแล้วว่าถ้า
ครับ
ใช่
หนูไปยังไงก็
อืม
ยังจะกลับมาอยู่แต่ว่า
เจ๊น้อยแค่ไปตั้งหลัก
ค่ะ
ใช่ไป
ตั้งหลัก
นะครับ
ตั้งหลัก
ก่อนค่ะ
รอให้สถานการณ์มันดีขึ้น
เออไปตั้ง ไปตั้งสติ
ค่ะ
ครับ
ก่อนสตาร์ทเนาะ
ครับ
ค่ะ
ตั้งสติก่อนสตาร์ทและ
ค่ะ
สถานการณ์
และ
ค่ะ
ดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นแล้วเจ๊น้อยก็จะกลับ
ค่ะ แล้วก็กลับมา
ค่ะกลับมา
มาเหมือนเดิม
ใช่และหนูกับเพชรก็จะรออยู่ตรงนี้รอพี่น้อยกลับมานะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
โอเคนะ
วันนี้ก็มา
โอเคนะ
ค่ะ
มาล่ำลาน้องนัท
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
บอก
ครับ เราอยู่ด้วยกันก็รักกันเหมือนพี่เหมือนน้อง
ค่ะ
ใช่
ค่ะค่ะ
นะครับ
ใช่ใช่
อบอุ่น
นะ
ครับ
อบอุ่นทุกคนค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ
จะไม่จะไม่ร้องไห้นะจะไม่ร้องไห้นะจะไม่ร้องไห้นะจะไม่ร้องไห้เราจะไปแบบเราจะ
อะไร ค่ะค่ะ
ครับ
ไปแบบเข้มแข็งเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
เนาะ คนอยู่ก็อยู่ต่อไป
ค่ะคนไปก็ไปก่อน
คนไม่ใช่คนอยู่ก็สู้ต่อไปคนคนที่ไปแล้วก็ขอให้สู้ด้วยนะคะนะคะนะคะนั่นก็อยู่
ไป ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ครับขอให้เจ๊น้อยก็
เหมือนเดิม แล้วก็ยังเคารพพี่น้อย
ค่ะ
โชคดี
เหมือนเดิม
ค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ตลอดไปนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ขนของกลับบ้านก็ให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
ก็ยังรักลุงพลเหมือนเดิมค่ะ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 
เป็นบรรยากาศที่
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เจ๊น้อยนะครับ
ครับ
ขายเสื้อผ้าของที่ระลึก
ค่ะ
ค่ะ